สวัสดีค่ะ ลดานานาพันธุ์ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
และนี่คือต้นพันธุ์นะคะ จากหลังจากที่เราตัดออกมาจากกระถางนะคะ คือพี่จะทำการชำน้องเขาเนาะ ซึ่งอุปกรณ์การชำของเราในวันนี้ก็คือต้นพันธุ์ของเรานะคะ เดี๋ยวพี่จะตัดแต่งเขาให้ดูนะว่าพี่จะตัดเขายังไง แล้วเอาส่วนไหนไปทำยังไงบ้างนะคะ อ่า นี่ต้นพันธุ์ ส่วนนี้คืออุปกรณ์ค่ะทุกคน อุปกรณ์ซึ่งวันนี้อันนี้จะใช้สำหรับชำยอดนะ เป็นแก้วกาแฟเก่า แก้วน้ำเก่าเนี่ยค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นดิน ดินนี้จะไว้ชำท่อนพันธุ์นะคะ ซึ่งเราจะตัดเป็นให้เขาได้สองท่อนนะคะ ท่อนหนึ่งก็จะเป็นท่อนท่อนท่อนต้นเขาใช่ไหม อีกท่อนหนึ่งก็จะเป็นท่อนปลาย ซึ่งจะติดยอดมาด้วยนะคะ ติดยอดใบของเขามาด้วยเนาะ อ่า ยอดใบของเขานี้เราจะชำน้ำค่ะเพื่อนๆ ส่วนต้นท่อนพันธุ์ด้านล่างเราจะชำกับดินนะคะ มาดูวิธีทำกันเลย ค่ะ ขั้นตอนแรกคือเราจะตัดท่อนเขานะคะ คือเราพอเราได้ท่อนพันธุ์มาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ เออเราก็จะ ดูว่าท่อนพันธุ์เนี้ยค่ะเขายาวเท่าไหร่เนาะ เราก็จะดูแล้วก็เราก็จะกะว่าเราจะตัดเขาได้กี่ท่อน ซึ่งต้นเมื่อกี้นะ เนี่ยค่ะ พี่ตัดได้สามท่อนนะคะ แล้วก็สี่กับท่อนยอดเขานะคะเพื่อนๆ ได้สี่ท่อนนะ ต้นนี้ต้นนี้ก็ อ่าพี่ก็ว่าพี่จะตัดหนึ่งนะคะ ตัดสอง ซึ่งเขาก็น่าจะได้สามท่อนเนาะ คือท่อนสามกับท่อนยอดเขานะคะ แล้วก็มีนี่อีกต้นหนึ่ง ซึ่งตัวนี้พี่ก็ว่าพี่จะตัดแค่สองนะคะ คือเราก็กะกะเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ ดูด้วยระยะสายตาของเรา ทำไมพี่ถึงต้องตัดยาว เพราะว่าเออพี่กลัวว่าเขาจะ เสียชีวิตไปก่อนถ้าพี่ตัดสั้นมากอะค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้คือเหตุผลที่ต้องตัดยาวขนาดนี้นะ จริงๆอะ คือเขามีข้อข้อของเขาใช่ไหม ข้อเล็กๆของเขาเนี่ย เราสามารถตัดข้อหนึ่งให้ให้เขาออกราก อีกข้อบนเนี่ยให้เขา แทงยอดอย่างนั้นได้นะคะ แต่ด้วยความที่เราก็เออ ก็กลัวเขาเป็นอย่างอื่นไปนะเนาะเพื่อนๆ เราก็เลยตัดยาวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวพี่จะตัดสามยอดนี้ให้เสร็จนะคะ แล้วมาดูกันต่อนะ นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือยอดที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ คือก็จะได้ท่อนพันหกท่อนนะ แล้วก็ยอดชามอีกสามยอดนะคะ ยอดพี่จะชำในน้ำ ส่วนท่อนพันพี่จะชำในดินนะคะ มาดูว่าพี่ทำยังไงนะ อันนี้คือกระถางดินของเรานะเพื่อนๆ พอพี่ใส่ดินเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พี่ก็จะรดน้ำเขาก่อน ให้เขาเปียกก่อนนะ แล้วพี่จะเอาท่อนพันธุ์ของพี่เสียบลงไปนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่รดน้ำดินชุ่มแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเสียบท่อนพันธุ์ของเรานะ เพื่อนๆต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ ว่าท่อนพันธุ์ของเพื่อนๆอ่ะ ฝั่งไหนโคนฝั่งไหนปลายนะคะ ให้เอาฝั่งโคนเสียบลงดินนะ ส่วนฝั่งปลายให้เขาชี้ขึ้นฟ้านะคะ เพราะว่าถ้าเสียบผิดด้านนะน้องเอาเขาอาจจะตายได้นะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเสียบกันเลย นะคะ ด้วยความที่ท่อนพันธุ์เราได้หกท่อนนะคะ แต่ว่าพี่จะชำกระถางเดียวเลยเนาะ อ่า พี่จะปักลงไปตรงกลางก่อนหนึ่งต้นนะคะ ก็ปักลงไปให้เขาลึกๆหน่อยค่ะเพื่อนๆ เหลือไว้ครึ่งๆเนาะ ถ้าสมมติว่าเราเราตัดเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม ครึ่งๆก็คือเสียบลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ที่เหลือก็ปล่อยเขาไว้ข้างบนเนาะ อันนี้คือต้นที่สอง โอเค ต้นที่สาม สี่ ทำไมพี่ถึงเลือกชำกระถางเดียวเลย เพราะว่าพี่คิดว่าถ้าเขาติดรากเสร็จแล้วนะคะ พี่จะแยกน้องเขาออกใส่กระถางใหม่ อีกอะค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเอ่อ ชำลงกระถางเดียวกันเลย เพื่อความสะดวกเนาะ คือเวลาเราจะแยกอะค่ะ เราก็เทกระถางออกใช่ไหม ก็รื้อน้องเขาออกมาได้เลยคือ รื้อเขาออกจากดินปลูกเก่าไปลงดินปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆ น้องเขาก็จะได้รากที่สวย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะลงลงกระถางใหม่แล้วให้เขาแยกเป็นต้นละกระถางเนี่ยค่ะ อ่าโอเค อันนี้ก็เสร็จนะคะสำหรับการชำท่อนพันธุ์เนาะ อ่าพอพอเสียบท่อนพันธุ์อย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็จะรดน้ำน้องเขาอีกรอบ เพื่อให้เขาติดกับดินดีๆนะ ท่อนพันธุ์เรากับดินจะได้ติดกันดีๆนะคะ คือเราจะปล่อยน้องเขาทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่รดน้ำบ่อยๆนะเพื่อนๆ เพื่อว่าป้องกันต้นพันธุ์เราเน่าเนาะ เอาแค่อย่างที่พี่ทำไว้เนี่ย พอน้องเขาน้ำหยดหมดเนี่ย คือพี่ก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ สักประมาณหนึ่งถึงสองวันเลยนะคะ คือถ้าถ้าเขาไม่แห้งอ่ะ พี่ก็จะไม่รดน้ำเพิ่มนะทุกคน คือถ้าดินเขายังมีความชื้นอยู่อ่ะ พี่ก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลย จนกระทั่งวันไหนที่พี่สังเกตว่าเฮ้ยดินเขาเริ่มแบบ จะจะเริ่มแบบแห้งๆขุยๆแล้วนะ น้องเขาอาจจะขาดความชื้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราแค่รดน้ำเขาเนาะ มาค่ะ มาดูท่อนยอดกัน ท่อนยอดเรามีสามท่อนใช่ไหม เราก็จะใส่ลงไป ในแก้วกาแฟเก่านะคะ ที่เราซื้อมาแล้วทานหมดแล้วเราล้างไว้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วอะค่ะ โดยพี่จะเติมน้ำสะอาดลงไปประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ นิ้วไม้บรรทัดเนาะ เห็นไหมเนี่ย แล้วพี่ก็จะเอาท่อนพันทั้งสามท่อนเนี่ย เสียบลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆ ชำไว้อย่างนี้จนกว่าน้องเขาจะมีรากนะคะ พอเขามีรากเราก็จะเอาเขามาลงกระถาง เป็นการชำท่อนพันธุ์แล้วก็ท่อนยอดของเขา ท่อนพันธุ์ชำในดิน แล้วก็ท่อนยอดชำในน้ำนะคะ ทุกคน สำหรับท่อนยอดเนี้ยคือ ถ้าเขายังไม่มีรากเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนน้ำได้ทุกหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยก็อย่าให้สูงมาก อย่างที่พี่ประมาณไว้ก็คือประมาณหนึ่งนิ้วเนาะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการชำอโกลนีมาแก้วกาญจนาแสงเงินแสงทองของเราค่ะเพื่อนๆสามยอดเลยใน ในแก้วเดียวกันนะคะ